มีความเชื่อของชาวบาหลีในทะเลสาบบราตันนี้จะมีพญานาคทั้งสี่ตระกูลพิทักษ์รักษาโดยเฉพาะองค์พญาองค์ดำนิลการนั่นเองตามความเชื่อของคนบาหลีไม่ได้เรียกว่านิลการนะครับแต่คนบาหลีเชื่อว่าพญานาคสีดำนั้นยังดำรงการประทานพรให้ความอุดมสมบูรณ์และพิทักษ์รักษาให้กับคนที่อยู่ในดินแดนแห่งหมู่เกาะบาหลีนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนั่นเองครับการเข้าถึงเทวรูปแห่งพระธรรมบาลพญานาคราชแห่งศาสนาฮินดูนั้นทางพราหมณ์นั้นไม่ได้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้าได้ง่ายๆนะครับในคติความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูมีพญานาคองค์หนึ่งที่มีร่างกายขนาดใหญ่โตมากเป็นรองราชบัลลังก์ขององค์พระวิษณุนั่นก็คือองค์พญาอนันตนาคราชและองค์พญาอนันตนาคราชนี้เองคนบาหลีก็ให้ความเชื่ออีกเช่นกันไม่แพ้องค์พญาอนันตนาคราชนั่นคือองค์พญานาควาสุกีซึ่งมีสีวรกายเป็นนิลคนบาหลีให้ความนับถือมากเพราะว่าเป็นพญานาคประจำตัวของพระอิศวรเป็นเจ้านั่นเองอีกประการหนึ่งการเข้าไปยังที่รองรับจากปากองค์ดำพญานาคองค์นี้นะครับเราก็จะต้องขออนุญาตพราหมณ์ก่อนซึ่งใช้เวลานานมากและการติดต่อนั้นแต่เนื่องด้วยจากคณะของเรานะครับเป็นคณะที่พิเศษมาทำบุญด้วยกับวัดแห่งนี้และนำพา เอฟ ซี จำนวนมากมายังวัดอุรุนาดูบราตันแห่งนี้พราหมณ์จึงมีโอกาสได้เปิดให้พวกเราได้ไปรับน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างเต็มเปี่ยมนั่นเอง